สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง จากภาวะสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังคงรุนแรง ทำให้ราคาทองคำสามารถกลับมายืนเหนือ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญได้ ทำให้นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าราคาทองคำสิ้นสุดการปรับฐานแล้ว รวมถึงตลาดรับรู้ว่าการยุติสงครามของนโยบายทรัมป์ยังไม่มีการดำเนินการ ขณะที่ทางด้านไบเดนและนาโตต่างจุดชนวนไฟสงครามมากขึ้น หลังจากที่ไบเดนอนุญาตให้ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ซึ่งเป็นขีปนาวุธวิถีไกลของสหรัฐ รวมถึงรัฐบาลอังกฤษได้อนุมัติการยิงขีปนาวุธ Storm Shadow เพื่อใช้สำหรับโจมตีรัสเซีย นอกจากนี้ฝรั่งเศสอนุญาตยูเครนยิงขีปนาวุธสเคราโจมตีรัสเซีย ย้ำหนุนยูเครนไม่มีขีดจำกัดตามรอยอังกฤษสหรัฐ หลังจากมีรายงานรัสเซียยึดภูมิภาคเคิร์สคืนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนสงครามโลกครั้งที่สาม ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในวันศุกร์ได้แก่ Fed Manufacturing พี เอ็ม ไอ ออกมาใกล้เคียงจากที่คาดการณ์ และ Fed Service พี เอ็ม ไอ ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ในวันศุกร์เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์หก จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยหกจุดเก้าสอง ถึง หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์เจ็ด จุด และเปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่เก้า จุด ขณะที่ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยจากวันศุกร์เปิดที่ระดับ สามสิบสี่จุดหกหก บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสี่จุดห้าหก บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลดลง ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ วันศุกร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองทองคำที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำสิ้นสุดการปรับฐานและดีดตัวขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางและระยะสั้นได้อย่างมั่นคง ทำให้ภาพรวมราคาทองคำทางเทคนิคกลับเข้ามาสู่ขาขึ้นในระยะสั้น และน่าจะเข้าสู่ในทิศทางขาขึ้นอย่างสมบูรณ์ และ ในระยะต่อไป หากราคาทองคำสามารถทรงตัวอยู่เหนือ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญภายในอีก สอง วัน สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ยังคงวิเคราะห์ว่าราคาทองคำยังมีความผันผวน และนักลงทุนน่าจะขายทำกำไรออกมาบางส่วน จึงควรบริหารความเสี่ยงให้ดีจากสภาวะสงคราม สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้ ร้อยสี่สิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ โดยราคาทองคำปรับตัวลดลงจากการแข็งค่าของค่าเงินบาท สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ